สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ช่อง Simon NL channel มาแล้ว มาแล้ว <laughs> บ่ได้ถ่ายอันไหนเห็นหน้าแม่ซิมอนแบบนี้นานแล้วเนาะ หลายคลิป ตั้งแต่เว้าเรื่องเมียฝรั่ง จนไปเที่ยวประเทศไทยอันไหน เดือนหนึ่งก็อีก 2 อาทิตย์ แม่ซิมอนก็เลยบ่ได้มาเว้าจั่งซี้จักเทื่อ ก็เลยขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ที่ว่าแม่ซิมอนเข้าไปเบิ่งแหน่ บ่ได้เข้าไปเบิ่งแหน่พี่น้อง อินเทอร์เน็ตกาก หรือว่าเพื่อนใหม่เข้ามาติดตาม ก็บ่ทันได้ไปติดตามก็ขอโทษเด้อ เดี๋ยวแม่ซิมอนก็ตามไป ใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆ คนที่ว่าเข้ามาติดตามใหม่ แม่ซิมอนก็ขอบคุณหลายๆ กราบแล้วกราบอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่าบางคลิป อันไหนเขาเจ้าก็ว่าเบิ่งในสตอรี่ แม่ซิมอนก็ลงสตอรี่ คลิปสั้นคลิปยาวไปมั่วซั่วตามภาษาแม่ซิมอนเนาะ อันใดก็สิมาเว้าเรื่องเมียฝรั่ง คนที่เพิ่นเขียนคอมเมนต์ไว้เนาะ ก็สิมาตอบให้ลาวจักหน่อยแหน่ว่า การที่ว่าเฮามาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก ความคิดของแม่ซิมอนสิบ่ค่อยคือจั่งบ้านคือจั่งเมืองเขาเด้ ที่ว่าเฮาได้สามีฝรั่งเนาะ จะได้สามีฝรั่งจนรวยก็ซ่างจั่งซี้ ความคิดของแม่ซิมอน ถ้าได้รวยก็คือดี วาสนาเฮาก็สิได้สำบายกว่าเก่านะ ถ้าได้ฐานะปานกลาง คือบ่ได้ร่ำได้รวยจั่งซี้ เฮาก็ต้องเฮ็ดงานนะ อันถ้าแม่นว่าได้จนคักหลาย เฮาก็จะไปเอาเถอะพี่น้อง มันทุกข์มันยาก <laughs> อันนี้เว้าความคิดเห็นของตัวเองเนาะ แต่ว่าถ้าได้แบบปานกลาง อันพอเลี้ยงเฮาได้ พอเอาลูกเฮาขึ้นมาเฮ็ดงานนั่นอยู่เมืองนอกได้จั่งซี้ มาเรียนอยู่ต่างแดนได้จั่งซี้ มันก็ดีนะ ถ้าเขามีความรับผิดชอบเนาะ ถ้าได้สามีในประเภทที่ว่าแม่ซิมอนเว้า ถ้าแบบว่ากินเหล้าบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการ คอยคือจั่งแบบให้เฮาหาให้กินซั้น เฮาก็บ่ต้องไปเอาเนาะ ถ้าเฮาได้มาเที่ยวนะ ถ้าเฮาได้มาเที่ยวอยู่ประเทศบ้านเขา เฮามาอยู่อาศัยกับสามีระยะท่องเที่ยว 2 เดือน 3 เดือน 2 อาทิตย์ก็แล้วแต่ เฮาก็มาศึกษาจิตใจคอเขานะพี่น้อง จิตใจนิสัยดูกันเนาะ ถ้าบางคนเขาเข้ากันได้ อนาคตข้างหน้าเขาอาจสิมาเฮ็ดงานอยู่ต่างแดน การเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนแม่ซิมอนสิบอกเลยเนาะ สำหรับแม่ซิมอนคิดว่าดีเด้ เพราะว่าถ้าเฮาได้มาศึกษาตอนท่องเที่ยวมาหาแฟนเนี่ย มันจะให้เฮาเปิดหูเปิดตา หาประสบการณ์ใส่โตเนาะพี่น้อง ระยะสั้นๆก็ซ่าง เฮาก็สิได้เรียนรู้ไป แต่ว่าถ้าแม่นเฮาสอบมาอยู่ถาวรกับสามีเลยจั่งซี้ เฮาก็คิดเสียว่าเฮาได้สามีบ่ได้รวย เฮาเฮ็ดงานจั่งซี้แม่นบ่ เฮาก็คิดเสียว่าสวัสดิการบ้านเขามันดีเด้ สำหรับแม่ซิมอนเฮ็ดงานเนาะ เบี่ยงแม่ซิมอนก็คิดว่าสวัสดิการเขาดี ก็คือว่าถ้าเฮาเฮ็ดงานไปเสียภาษีไปเนี่ย เฮาเฮ็ดงานขาวเด้ บ่แม่นงานดำ เฮาเฮ็ดงานขาวเสียภาษีไปทุกเดือน ทุกเดือนเขาหัก ทุก 3 เดือนเขาหักของเฮาเสร็จ ทุกปีเขาหักของเฮาเสร็จ หักค่าภาษีที่เฮามีรายได้เข้ามาแม่นบ่ ระยะเวลามันก็สิสะสมที่เฮาเฮ็ดงานไปเนาะ เฮาเกษียณ มันมีการเกษียณที่ได้เงินนั่น เฮาเสียภาษีไปเด้ สำหรับคนที่คิดแบบแม่ซีมอน อันนี้คนที่เฮ็ดงานอยู่ในต่างแดน มันจะบ่คือจั่งบ้านเฮาน่ะ เพราะว่าแม่ซีมอนก็เฮ็ดงานอยู่เมืองไทย เฮ็ดงานโรงงานมาก่อนเด้ เฮาคือเฮ็ดงานโรงงานมา 20 ปี 10 ปีก็ซ่าง สวัสดิการที่เฮาสิได้รับ เฮาออกจากงานตอนอายุเฒ่าแก่แล้ว 40 ปี เฮาก็บ่อยากเฮ็ดงาน เฮาก็อยากมาอยู่บ้าน เฮาก็บ่ได้มีเงินที่สวัสดิการที่ทางโรงงานสิให้เฮาทุกเดือนทุกเดือนได้อยู่ได้กินเด้พี่น้อง เฮาออกจากโรงงานบ้านเฮาเสร็จ เฮาก็มาอยู่บ้านที่เงินเก็บเงินออมเฮาหั่นล่ะ มาลงทุนมาไว้อยู่ไว้กินตอนเฒ่าแก่ แม่นบ่ บางคนเฮ็ดงานโรงงานก็บ่มีเก็บมีหยังเลยตอนอยู่บ้าน อยู่เมืองไทยน่ะ แม่ซีมอนผ่านชีวิตเฮ็ดงานโรงงานอยู่เมืองไทยมาแล้ว สวัสดิการมันบ่ได้คือจั่งอยู่เมืองนอก เพราะว่าแม่ซีมอนเป็นหยังคือคิดว่าดี ถ้าเฮาได้มาอยู่ต่างแดนแล้วเฮาเฮ็ดงานเสียภาษีจั่งซี้ มันจะเฮ็ดให้เฮาแบบว่า เกษียณเฮ็ดงานนั่นตามที่กำหนดเนาะ บางคนก็ 70 67 65 เฮาเกษียณเฮ็ดงาน บางคนก็เฮ็ดงานบริษัท เฮ็ดงานบริษัทส่วนมากมันจะมีสวัสดิการที่ดี สำรองที่ว่าเกษียณเฮาก็ได้เงินเปชูน แม่ซีมอนก็เว้าหลายคลิป เงินเปชูนคือเงินอันไอ้ คล้ายๆ เงินบำเหน็จบำนาญที่สำหรับเฮาไว้กิน บ่ว่ารวมกับเงินคนเฒ่าคนแก่ที่เฮาอายุ 67 68 เด้ แต่เฮาอยู่ไปเรื่อยๆ จั่งซี้นะ เฮาบ่ตายก่อนน่ะพี่น้อง เฮาก็สิได้กินเงินอันนั้นล่ะ แม่ซีมอนก็เฮ็ดงานเสียภาษี เฮ็ดงานดำ ถ้าคนเรียนภาษาตามกำหนดที่ว่ารัฐบาลเขาบังคับเนาะ ทุกวันนี้เขาบ่ได้บังคับเฮาเรียนจบบ่จบดอก <coughs> คือสิส่งยิงไข่ เพราะว่าคนที่มาอยู่ในช่วงหลังๆ นี่คือว่าสอบภาษาใน MBA อยู่เมืองไทยมา B1 B2 จั่งซี้ ก็คือเขาเจ้ามาอยู่ประเทศนอก ก็แล้วแต่ว่าเฮาสิเรียนบ่เรียนก็ขึ้นอยู่กับเฮาแล้วทีนี้ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนแม่ซีมอนมาตั้งแต่สมัยนั้นเนาะ 10 กว่าปีที่แล้ว เขาบังคับให้เฮาเรียนนะ เรียน inburgering สายบังคับ ภาษาบ้านเขา เฮาก็เรียนน่ะ แม่ซีมอนเจอบังคับให้เรียน เฮาก็เรียน แต่มันก็ดีสำหรับพลอยได้เฮา เฮารู้ภาษาเขา เฮามีประกาศนียบัตร เฮาก็มีงานเสริมที่เฮาอยากไปเฮ็ดตามสายงานที่เฮาเรียนมานั่นล่ะพี่น้อง แต่แม่ซีมอนเรียนสายเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ เฮ็ดเป็นกุ๊กจั่งซี้ มันก็ดีสำหรับเฮาที่เขาบังคับเฮาให้เฮาไปเรียน เฮาได้พื้นฐาน ได้ประสบการณ์ ได้งาน ได้อิหยังที่ว่าโดยตรงที่เฮาเรียนมาล่ะ ผู้ใดอยากมีความรู้สูง เรียนไป อายุน้อยๆ อายุหลายบ่สำคัญพี่น้อง มันสามารถเรียนได้เรื่อยๆ อยู่ประเทศนอกเขาบ่ได้เกี่ยงเลย อายุหลายบ่ต้องเรียนจั่งซี้ เฮาเรียนได้หลาย เฮาจะเรียนหยังก็ได้ จะเรียนระดับใดก็ได้ ตามความสามารถเฮา แต่เฮาเสียเงินเรียนเด้ คนที่มาใหม่ เสียเงินเรียนเอง เสียเงินสอบเอง บ่ได้เรียนฟรีคือจั่งแม่ซีมอนสมัยก่อน คนที่ว่าจะมาอยู่ใหม่ หรือว่าคนมาเที่ยวมาศึกษาเนาะ ศึกษาอันการอยู่การอาศัยบ้านเขา วัฒนธรรม ลิ้นพันคอ <laughs> <laughs> แล้วก็อากาศ แต่ช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ช่วงใบไม้ร่วง คนก็สิอากาศจะเปลี่ยนแปลง เป็นไข้เป็นหนาว ไอคอกแคก คืออย่างแม่ซิมอน ไปบ้านเฮามันหน้าร้อน มานี่มันเข้าหน้าหนาว มันก็เลยปรับสภาพบ่ทัน มันก็สิทรงไข้จักหน่อย คนที่ว่าสิอพยพมาอยู่หรือมาเที่ยว ศึกษาพี่น้อง ดูใจแฟน เข้ากัน คนที่ว่ามาอยู่แรกๆ ก็สิว่าราบรื่น มีความสุขดี แต่บางคนมาอยู่ถาวรแล้วๆ อาจชีวิตมันก็สิเปลี่ยนไปในทางที่แบบความคิดสามีกับเมียนี่บ่ตรงกันก็มี ขนาดแม่ซิมอนอยู่กับสามี 10 กว่าปี 17 18 ปี ความคิดบางอย่างมันก็บ่ได้ตรงกันเสมอไป เพราะว่าฝรั่งกับคนไทยมันคิดบ่คือกัน บางฝรั่งบางคน เขาอาจจะให้เมียลูกเต้าอยู่นี่ถาวรอยู่นำเขา เขาทันบ่ได้คิดที่จะอยากไปอยู่เมืองไทยถาวรคืออย่างเฮา เฮาน่ะ อยากสิอยู่บ้านเฮาอยู่แล้ว เพราะว่าการอุดมสมบูรณ์ การอยู่การกินหาได้ง่ายน่ะ บ้านเฮาอันดับหนึ่งแล้ว แม่ซิมอนบอกเลย แค่ว่าเฮาน่ะ มาเริ่มต้นใช้ชีวิตกับแฟนนี่ ตั้งใจเรียน เฮ็ด พอเรียนจบแล้วก็หางานทำ เก็บเงิน ต้องยืนด้วยลำแข้งเจ้าของให้ได้ก่อนเด้พี่น้อง นั่นล่ะ เฮามีความพยายามอดทน ถ้าเฮามีความกระตือรือร้นแฮ่งแต่ดีคัก แฮ่งแต่ประหยัด แฮ่งแต่ประหยัดเงิน บ่ได้แบบบ่ซื้ออยู่ซื้อกินเด้ รู้จักเก็บจักออม รู้จักใช้ เฮาก็สิสร้างฐานะทางบ้านเฮาได้ง่าย เฮาก็บ่ได้ไปเดือดร้อนทางสามี ต่างคนต่างซ่อยกันน่ะ ความคิดของแม่ซิมอนจะเป็นทรงซี้ ถ้าสมมุติเขาเห็นอกเห็นใจเฮา เดี๋ยวเขาซ่อยเฮาเอง ฝรั่ง ถ้าสมมุติว่าฝรั่งเขาเห็นเฮาอยู่ร่วมกันไปเรื่อยๆ อาศัยร่วมกัน เขาเข้าใจเฮา มันก็ต้องมีแนวจูนเข้ากัน แต่ว่าความคิดฝรั่งกับคนเฮา กับคนไทยนี่ส่วนมากสิบ่ค่อยความคิดตรงกันดอกพี่น้อง เขาคิดบ่คือเฮา ขนาดแม่ซิมอนอยู่นำสามีตั้ง 17-18 ปี ความคิดอาจจะบ่ตรงกันก็มี ในเมื่อเขาบ่ตรงกับเฮา เฮาก็ต้องเลือกทางที่เฮาสามารถไปนำกันกับเขาได้เป็นบางอย่าง มันบ่มีหยังลงเอยสมบูรณ์แบบ เพอร์เฟกต์ พี่น้อง เฮาต้องเรียนรู้กับสามี ครอบครัวมันก็สำคัญนั่น บ่ว่าทางบ้านเฮาหรือทางอันนี้เนาะ วัฒนธรรมบ้านเขามันแตกต่าง เขาต่างคนต่างอยู่ ฝรั่งอะ เขาต่างคนต่างอยู่ พ่อแม่บ่ได้มายุ่งเกี่ยวมาขอเงินลูก แต่ว่าเฮาน่ะต้องส่งเสียพ่อแม่เฮา เพราะพ่อแม่เฮาบ่มีรายได้ เฮาก็ต้องส่งเสียพ่อแม่เฮาได้อยู่ได้กิน อันนี้ข้อคิด เป็นหยังเฮาคือต้องเฮ็ดงาน ต้องสู้ชีวิต ต้องอันใด เฮ็ดงานเฮ็ดการส่งเสียทางบ้าน หลายๆ คนก็เฮ็ดจั่งซี้ คืออย่างแม่ซิมอน แต่มันดีอย่างหนึ่งคือว่าเฮาเฮ็ดงานบ้านเขา ค่าแรงอะ ค่าแรงกับบ้านเฮามันแตกต่าง ถึงจะเสียภาษีงานขาวก็ซ่าง เฮาจ่ายภาษี สวัสดิการเขาก็กลับมาย้อนหลังตอนที่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ เจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยบ้านเขาก็รักษาเท่าเทียมกัน มึงจะรวยมาเท่าใดก็ซ่าง จะจนก็ซ่าง รักษาเท่าเทียมกัน เพราะว่าเฮาจ่ายรายเดือนอยู่แล้ว อันนี้แม่ซิมอนเว้าเรื่องย่อๆ สำหรับคนสิย้ายมาอยู่ใหม่เนาะ เพราะว่าจะรีบไปเฮ็ดงานนะ อันจากประสบการณ์ที่ว่าแม่ซิมอนอยู่ ก็เว้าได้หลายกว่านี้อยู่ ถ้าคลิปวิดีโอมันยาวกว่า 10 นาที 12 นาที มันจะเป็น แบบเรื่อยเปื่อย มันสิบ่มีสาระพี่น้อง ไว้ติดตามตอนต่อไปว่าแม่ซิมอนสิมาเว้าเรื่องการทำงาน อันประเทศบ้านเขา เข้ากับสังคมคนฝรั่งนำกัน มันสิยาก มันสิง่ายจั่งใด เดี๋ยวสิมาเว้าสู่กันฟังเนาะ ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม ให้กำลังใจแม่ซิมอนเด้อ ไปแล้ว ฝากติดตามคลิปหน้าจ้า